สวัสดีครับมวลหมู่สมาชิกของเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นนะครับวันนี้สมรภูมิหุ้นร้อนกลับมาพบกับมวลหมู่สมาชิกอีกครั้งนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่ามีหุ้นร้อนๆที่เรามาวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงหุ้น True Corporation จำกัดมหาชนหรือว่า True นะครับแหมคงจำกันได้นะครับในช่วงก่อนที่จะประกาศงบ ไตรมาสปี 2557 ออกมานะครับราคาหุ้นของ True นี่ถ้าย้อนหลังไปนิดหนึ่งจะเห็นได้ชัดว่าราคานะครับวิ่งขึ้นไปสูงสุดนะครับทำสถิตินิวไฮถึง 15 บาทนะครับตอนนั้นก่อนที่จะประกาศงบปีออกมานะครับปี 2557 ก่อนที่ประกาศงบมาราคาหุ้นขึ้นไปสูงสุดถึง 15 บาทนะครับไล่กันตั้งแต่ประมาณ 7 บาท 8 บาทนะครับขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง 15 ถ้าเราดูจากกราฟเราจะเห็นได้ชัดว่าการขึ้นของราคาของ True เนี่ยค่อนข้างจะเห็นอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ภายใต้สมมุติฐานต่างๆนานานะครับว่าจะพลิกมามีกำไรเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ก็เล่นแบบเก็งกำไรกันไปนะครับทั้งที่จริงแล้วตอนนั้นนะณตอนนั้นนะครับก็ยังไม่รู้ว่า True จะมีกำไรเท่าไหร่นะครับแต่ปรากฏการณ์ตรงหลังจากที่มีการประกาศงบออกมานะครับปรากฏว่าราคาหุ้นของ True ปรับตัวลงนะครับเห็นได้ชัดถ้าดูจากเส้นกราฟมันขึ้นไป New High ถึง 15 หลังจากก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณสัก 14 บาทนะครับประมาณอาจจะณตอนนี้ก็ประมาณสัก 13-14 บาทได้นะครับแต่ว่าปรากฏการณ์แบบนี้นะครับ ทั้งที่ถูกมองนะครับว่าประกาศผลประกอบการออกมาก็มีกำไรนะครับตามที่คาดหมายไว้นะครับก็ถึงแม้ว่าจะไม่เท่ากับที่โบรกเกอร์คาดไว้นะครับที่ 2,000 กว่าล้านนะครับแต่ว่า กำไรก็ยังอยู่ที่ระดับประมาณ 1,425 ล้านบาทนะครับก็ถือว่ามีกำไรเป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมาเลยก็ว่าได้นะครับอันที่2คือนอกเหนือจากผลประกอบการออกมาแล้วนะครับ True เองก็ประกาศในวันเดียวกันเหมือนกันว่าจะมีการล้างขาดทุนสะสมด้วยก็เรียกว่าขาดทุนสะสมที่มีอยู่ประมาณสักเกือบ 40,000 ล้านเนี่ยก็จะถูกล้างไปด้วยแล้วก็จะมีการจ่ายปันผลได้เร็วขึ้นอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าข่าวดีท่วมแต่ว่าราคากลับวิ่งสวนลงณล่าสุดก็ยังลงอยู่ก็มองกันแล้วครับว่าหลายๆคนก็ตีประเด็นว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะครับเราก็เลยมามองกันประเด็นที่ว่าเอ๊ะหรือว่า True เนี่ยนะครับราคาเนี่ยขึ้นขานรับข่าวดีทั้งหมดไปแล้วนะครับณตอนนี้ขึ้นมาเยอะเกินที่ข่าวดีของ True ถึงแม้ว่าทำทุกอย่างสำเร็จตามที่ว่าไว้นะครับล้างขาดทุนสะสมเสร็จแต่ว่าราคาเนี่ยขึ้นวิ่งขึ้นเกินพื้นฐานหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะต้องมาพิจารณากันนะครับ อันแรกนะครับเรามาตีประเด็นอยู่2ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องประเด็นของราคาหุ้นนะครับประเด็นที่2ก็เรื่องของว่าเอ๊ะที่ขึ้นมาเนี่ย เกินพื้นฐานหรือเปล่าดูในแง่ของปัจจัยพื้นฐานถ้าดูในแง่ของราคาหุ้นนะครับความผิดปกติของราคาหุ้น TRUE ก็ต้องบอกว่าวิ่งขึ้นก่อนหน้านั้นนะครับแต่พอหลังปุ๊บแน่นอนครับบางคนอาจจะบอกว่า sell on fact หรือเปล่านะครับแต่แน่นอนนะครับมันอดที่จะถูกนินทาภายใต้นักลงทุนหรือนักลงทุนหรือนักเก็งกำไรทั่วไปไม่ได้ว่าเอ๊ะ พอมีข่าวดีท่วมแบบนี้แต่ราคากลับไหลลงเกิดอะไรขึ้นกันแน่หรือว่าข่าวดีที่ว่านี้ยังไงกันแน่นะครับแต่ประเด็นที่เราน่าสนใจคือว่าราคาหุ้นที่วิ่งขึ้นก่อนหน้านี้นะครับมี ถูก มองกันนะครับว่าเอ๊ะมีการ inside ราคากันหรือเปล่านะครับมีการล้วงข้อมูลมาก่อนหรือเปล่าแล้วถึงเวลาปุ๊บก็ขายทำกำไรทั้งในแง่ขายใหญ่หรืออาจจะมีผู้บริหารหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องที่โจทย์ตรงนี้นะครับใครก็จะตอบไม่ได้นอกเหนือจากตลาดหลักทรัพย์และกลต.นะครับอันนี้เป็นเรื่องของกลต.เป็นโจทย์ที่กลต.และตลาดหลักทรัพย์ก็จะต้องมาตอบกันอีกทีว่าใช่หรือไม่อันนี้ก็อาจจะมีการตรวจสอบต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งว่าเอ๊ะราคาที่ปรับตัวขึ้นมาหวือหวาเช่นนี้นะครับทั้งท่ามกลางที่ตอนนั้น ราคากำไรก็ไม่มีนะครับ PE ก็หาไม่ได้นะครับเพราะยังขาดทุนอยู่แต่ราคาขึ้นมาตลอดอันนี้ก็ต้องติดตามดูนะครับว่าโจทย์ตรงนี้ไม่ได้โจทย์ที่พวกเราจะต้องตอบกันเองได้นะครับโจทย์ตรงนี้อยู่ที่กลต.และก็ตลาดนะครับว่าจะตรวจสอบพบหรือเปล่าหรืออาจจะไม่เจอก็ได้หรืออาจจะเป็นการขึ้นปกติก็ได้อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเว้นวรรคกันไว้ว่า เรื่องระยะนี้อาจจะเป็นไม่ใช่ระยะที่ตอบคำถามตรงนี้ได้อันนี้เป็นเรื่องของระยะยาวในแง่ของราคาหุ้นที่ขึ้นมาแบบผิดปกตินะครับ อันที่2อย่างที่บอกครับเรื่องของว่าประเด็นที่เข้าถึงกันว่าราคาหุ้นที่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยครับขานรับข่าวดีไปหมดแล้วหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องมาดูเหมือนกันนะครับเริ่มตั้งแต่ประกาศงบออกมากำไร 1,425 ล้านบาทในปี 2557 ครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทนะครับจากนั้นมานะครับก็จะมีเรื่องของ การล้างขาดทุนสะสมนะครับการล้างขาดทุนสะสมของ TRUE ใช้อยู่ 2-3 วิธีด้วยกันนะครับวิธีของเขาอันแรกก็คือเรื่องของการลดพานะครับเดิมหุ้น TRUE พาอยู่10 บาทก็จะลดเหลือแค่4 บาทเอาส่วนต่างตรง6 บาทนะครับไปคำนวณทั้งหมดแล้วนะครับก็จะตกประมาณสัก 246,000 ล้านบาทนะครับก็จะลดลงเหลือ 98,000 นะครับ 98,400 ล้านบาทอันนี้ ในแง่ของพอลดไปแล้วนะครับตัวเลขของทุนจดทะเบียนก็จะเหลือที่ 9,800 ไอ้ส่วนต่างตัวนั้นแหละครับที่ 200,000 กว่าล้านเนี่ยครับตัวนั้นนะครับก็จะมาหักล้างในขาดทุนสะสมซึ่งเขามีขาดทุนสะสมอยู่ประมาณสัก 37,500 กว่าล้านบาทนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับก็ยังมีการโอนนะครับส่วนเกินของมูลค่าหุ้นนะครับแล้วก็ส่วนต่างของมูลค่าหุ้นประมาณ 100,000 ล้านบาทนะครับตัวนี้ก็จะ เขาเรียกว่า เอารวมกับเงินสำรองทางกฎหมายอีกประมาณ35ล้านบาทนะครับก็เรียกว่ามาหักลบกลบหนี้กันตามบัญชีนะครับอย่าไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับเป็นการหักล้างทางบัญชีนะครับตรงนี้ก็จะทำให้ ขาดทุนสะสมที่มีอยู่นะครับมาหักล้างกันก็จะเหลืออีกไม่เยอะนะครับประมาณไม่กี่ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ ประมาณ ขาดทุนสะสมจะเหลืออีกถ้าทำท่ามกลางที่การจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับขาดทุนสะสมจะเหลืออยู่ประมาณสัก33ล้านบาทก็ถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับ TRUE เพราะฉะนั้นแน่นอนแล้วครับว่า กระบวนการการล้างขาดทุนสะสมนี่จะเกิดขึ้นได้น่าจะไม่เกินไตรมาส2ครับเพราะฉะนั้นคือปีแรกเนี่ยถ้า TRUE มีกำไรเกิน33ล้านบาทนะครับหลังจากอะไรปรับอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะกลับมามีกำไรสะสมได้อันนี้ก็อาจจะมีการจ่ายปันผลได้เหมือนกันอันนี้ก็คือเรื่องของ การ บริหารจัดการทางบัญชีนะครับในเรื่องของขาดทุนสะสมนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็น่าสนใจคือประเด็นเรื่องของปีนี้นะครับจากปีที่แล้วนะครับการขายสินทรัพย์เข้ากองทุนโครงสร้างพื้นฐานก็ขายได้บางส่วนนะครับยังไม่หมดนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยครับเห็นว่า TRUE จะมีกำไรสุทธินี่มีการประเมินกันนะครับว่าปีนี้กำไรสุทธิของ TRUE นะครับน่าจะอยู่ที่ระดับ 9,900 ล้านบาทนะครับอันนี้เป็นตัวเลขประเมินจากนักวิเคราะห์ไว้นะครับแล้วก็กำไรปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 6,900 ล้านบาทนะครับแล้วก็จะมีการโอนเรียกว่าจะมีการโอนรับรู้รายได้จากการโอน สินทรัพย์เข้ากองทุนโครงสร้างพื้นฐาน True Eve อีกนะครับอันนี้ก็ประมาณสัก เป็นเสาประมาณสัก 3,000 กว่าต้นซึ่งก็ประเมินกันนะครับว่าน่าจะได้มูลค่าประมาณสัก 3,000 กว่าล้านบาทอันนี้ก็เป็นกำไรอาจจะเป็นกำไรพิเศษเข้ามาเพราะฉะนั้นกำไรปกติก็น่าจะเกิดขึ้นประมาณสัก 6,000 กว่าล้านบาทนั่นเองตอนนี้ก็ถือว่าปีนี้นะครับก็จะมีกำไรประมาณนั้นนะครับที่ไปมีการคาดการณ์จากตัวของโบรกเกอร์ต่างๆนะครับประมาณสัก 9,000 กว่าล้านบาทแน่นอนแล้วครับว่าถ้าเกิดมีการล้างขาดทุนสะสมเสร็จแล้วนะครับแต่ภายในไตรมาส 2 ตามกำหนดนะครับเท่ากับว่าถ้าเกิดกำไรเท่านี้จริงก็อาจจะมีปันผลเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมาก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็คือ2ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือการล้างขาดทุนสะสมนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือของปัจจัยพื้นฐานในโดยตัวการดำเนินงานจริงนะครับแต่ว่ากำไรเท่าที่ออกมาเนี่ยนะครับมีการคำนวณกันเหมือนกันนะครับว่าถ้าเอามาคำนวณตามสูตรของEV นะครับPer EBITDA นะครับหรือว่ามูลค่ากิจการนั่นก็คือ E กับ V นะว่ามูลค่ากิจการหารด้วยนะครับตัวกำไรจากการดำเนินงานนะครับก็คือ EBITDA นะครับตัวนี้นะครับก็ถ้าดูจากปี2018นะครับก็ถ้าดูจากตัวนี้ก็จะอยู่ที่ระดับประมาณ11เท่านะครับใกล้เคียงกับกลุ่มของ สื่อสารด้วยกันนะครับแต่ว่าถ้าดูจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมีการประเมินกันว่าราคาเหมาะสมอันนี้โบรกเกอร์เขาประเมินนะครับว่าราคาเหมาะสมจริงๆเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณที่10บาทเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับถ้าออกมาที่10บาทต่ำกว่าราคาที่เป็นอยู่ณตรงนี้นะครับแน่นอนแล้วครับว่าพอต่ำตรงนี้ปุ๊บก็ไปประเมินถึงว่าถ้าเกิดณราคาที่10กว่าบาท14บาทนะครับ PE ของตัว TRUE นะครับณราคาณถ้าเทียบกับกำไรปี58ตามที่ประเมินกันไว้นะครับมาคำนวณจากราคาณปัจจุบันที่ประมาณ14บาทอันนี้ตัวเลขกลมๆนะครับ14บาท PE จะสูงถึง36เท่า ถือว่าเยอะนะครับถ้าเทียบกับกลุ่มเดียวกันก็ประมาณสัก20เท่า10กว่าเท่านะครับเพราะนั้นแน่นอนครับว่า ตรงนี้นะครับเป็นการตอบโจทย์ได้เหมือนกันนะครับว่าราคาที่วิ่งขึ้นมาก่อนนั้นเนี่ย รับปัจจัยบวกไปหมดแล้วหรือเปล่าแล้วก็ยังถือว่าถ้าดูราคาณปัจจุบันสูงกว่ามูลค่าพื้นฐานที่แท้จริงหรือไม่อันนี้ก็ต้องนักลงทุนไปตัดสินใจเอาเองนะครับ1ตัว PE นะครับถ้าดูจาก ล่าสุดนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ36เท่าถ้าเทียบกับกำไรในปี 2018 ที่จะอยู่ประมาณสัก 9,500 ล้านบาทนะครับขณะเดียวกันตัวของ EV EBITDA นะครับหรือว่าตัวมูลค่ากิจการหารด้วยกำไรจากการดำเนินงานหรือว่า EBITDA เนี่ยครับก็จะอยู่ถึง16เท่าซึ่งสูงกว่ากลุ่มเดียวกันก็คือไม่ว่าจะเป็น Advance DTAC นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่า ถ้าในแง่ของนักลงทุนเองจะเข้าซื้อลงทุนนะครับอาจ TRUE อาจจะไม่ใช่ทางเลือกในแง่ของการลงทุนหากมอง PE และตัว EV ทับ EBITDA หรือว่า per EBITDA นะครับตรงนี้ TRUE อาจจะแพงกว่าถ้าเทียบกับ Advance หรือว่าตัว DTAC นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับนักลงทุนก็เลือกเอาเองนะครับว่าถ้าเป็นในแง่ของพื้นฐานต้องบอกว่าขึ้นมาเยอะแล้วนะครับแต่ ส่วนใหญ่ TRUE ที่ผ่านมาเป็นลักษณะของการเก็งกำไรอันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับลักษณะของการเก็งกำไรก็อยู่ที่ว่าจังหวะใครจะฉกฉวยเข้าไปถูกจังหวะและก็ออกถูกจังหวะบางคนเข้าไปจังหวะก็อาจจะติดดอยได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นTRUE ที่เรานำมาฝากนะครับว่าแน่นอนแล้วครับว่าถ้าดูจากราคาที่ผ่านมาขึ้นมาเยอะแล้วนะครับสะท้อนสรุปได้ก็คือว่าสะท้อนมูลค่าหรือว่าข่าวดีทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วถ้าดูจากกำไรที่มีการประเมินกันไว้ราคาณตอนนี้ถือว่าค่อนข้างจะแพงไปนิดนึงนะครับแต่ว่าสำหรับนักเก็งกำไรแพงเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับขนาดที่ผ่านมาไม่เคยมีกำไรแต่ราคา TRUE ก็ยังขึ้นเพราะฉะนั้นแน่นอนตรงส่วนนี้ก็เป็นเรื่องของนักลงทุนว่าไปแต่ว่าในมุมของพื้นฐานจริงแล้วเนี่ยครับถ้ามีทางเลือกได้นะครับผมว่าทางเลือกไปเล่นหุ้นในกลุ่มเดียวกันไม่ว่าจะเป็นตัวอื่นที่แน่นอนแล้วครับ PE ต่ำกว่าความเสี่ยงต่ำกว่านะครับแต่ว่าอาจจะแน่นอนแล้วครับ Capital Gain อาจจะไม่มากเท่ากับ TRUE แต่ว่าก็ยังรู้สึกสบายใจได้มากกว่าอันนี้ก็เป็นทางเลือกที่นักลงทุนจะเลือกเองว่าสั้นหรือยาวนะครับถ้าเลือกสั้นก็เก็งกำไรไปถ้าเลือกยาวๆก็อย่างที่บอกครับว่าการลงทุนในหุ้นตัวอื่นน่าจะเหมาะกว่านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ TRUE ที่เรา นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับในแง่ของสมรภูมิหุ้นร้อนนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่า TRUE น่าสนใจน่าติดตามต่อนะครับว่ากระบวนการทั้งหลายแหล่เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อนะครับแต่ที่แน่ๆครับ TRUE มีผู้ถือหุ้นใหญ่ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาของสมรภูมิหุ้นร้อนนะครับเราและทีมงานนะครับก็ต้องลา สมาชิกนะครับจากหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นและก็มวลหมู่ของนักลงทุนที่เปิดเข้ามาดูตรงนี้นะครับให้ กระจ่างในเรื่องของ TRUE กันมากขึ้นนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ